ก่อนที่จะทำธุรกิจทุกวันนี้มีสิ่งหนึ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งก็คือการวิเคราะห์ SWOT การวิเคราะห์ SWOT ดูเหมือนจะเป็นวิธีการพื้นบางคนเข้าใจว่าเป็นสิ่งที่ต้องทำกันอยู่แล้วแต่วันนี้เราจะนำเรื่องราวของ SWOT หลังจากวิเคราะห์แล้วดึงเฉพาะจุดแข็งมาทำการต่อยอดแทนที่จะต่อยอดในการปรับปรุงธุรกิจดั้งเดิมของตัวเองเท่านั้นแต่จะมีวิธีการอีกรูปแบบหนึ่ง Lessons Learned วันนี้เราจะมาคุยกันว่ามีตัวอย่างของธุรกิจที่ใช้จุดแข็งหลังจากที่เราวิเคราะห์ SWOT แล้วว่ามีรายละเอียดอะไรบ้าง หากจะพูดถึง SWOT Analysis หรือการวิเคราะห์ตัว SWOT ก็จะมีอยู่ 4 ตัว ซึ่งเรารู้จักกันดีก็คือ SWOT 2 ตัวแรกจะเป็นการวิเคราะห์ในมุมของ internal factor ก็คือการมองปัจจัยภายในของตัวเองเปรียบเทียบกับของคู่แข่งตัว S เป็นการมองจุดเด่นตัว W ก็คือการมองจุดด้อยขณะที่ตัว O กับตัว T เป็นการมองปัจจัยภายนอกก็คือ external factor เป็นจุดที่เราควบคุมไม่ได้ภายใต้เวลาจำกัดเราจะดึงมาเพียงจุดเดียวก็คือเรื่องของจุดแข็ง ธุรกิจสิ่งพิมพ์ณวันนี้ภายใต้สถานการณ์ Digital Disruption ต้องยอมรับว่าหลายเจ้าก็ปิดตัวไปหัวนิตยสารหัวหนังสือพิมพ์หลายหัวก็ไม่อยู่บนชั้นหนังสืออีกแล้วแต่ก็ยังมีหนังสือพิมพ์หลายเจ้าก็ยังอดทนต่อสู้เพื่อจะรักษาแบรนด์ของตัวเองให้คงอยู่เพราะเป็นแบรนด์ที่เกิดมานานธุรกิจหนึ่งที่อยากจะมาคุยก็คือหนังสือพิมพ์ไทยรัฐซึ่งเป็นแบรนด์ที่หลายคนรู้จักค่ายนี้จะวิ่งส่งหนังสือพิมพ์อย่างรวดเร็วทั่วประเทศหลังจากกระแส digital disruption เกิดขึ้นทำให้รายได้จากโฆษณาทางหนังสือพิมพ์ลดลงอย่างต่อเนื่องกลายเป็นธุรกิจที่อยู่ในช่วงขาลงทางไทยรัฐเองก็นำจุดแข็งของตัวเองที่มีรถไทยรัฐส่งหนังสือพิมพ์อยู่แล้วก็เลยเกิดไทยรัฐโลจิสติกบริการส่งสินค้าทั่วไทยเกาะเทรนด์ตลาดอีคอมเมิร์ซที่กำลังมาแรงมีมูลค่าสูงถึง 2.2 แสนล้านบาทเป็นการปรับตัวที่ใช้จุดแข็งของตัวเองมาสร้างธุรกิจใหม่ได้เป็นอย่างดี คราวนี้ลองมาดูสินค้ากลุ่มบริโภคอย่างทาโร่บ้างซึ่งเป็นปลาเส้นที่มีจุดแข็งคือทานแล้วไม่อ้วนเพราะทำมาจากปลาจึงได้ส่งสินค้าใหม่ที่ไม่ใช่ตลาดปลาเส้นนำจุดแข็งของตัวเองมาลุยในตลาดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซึ่งมีมูลค่าสูงถึง 17,000 ล้านบาทดังนั้นกระแสสุขภาพมาแรงเขาจึงนำจุดแข็งของเขามาเกาะกับกระแสสุขภาพจึงออกเป็นลักษณะของเส้นปลากึ่งสำเร็จรูปที่รับประทานแล้วไม่อ้วนเท่ากับการรับประทานแป้ง คราวนี้เรามาดูตลาดด้านสถานีบริการน้ำมันอย่างแบรนด์ปตท.กันบ้าง ที่มีสาขาทั่วประเทศกว่า 1,500 แห่ง แล้วก็มีผู้ใช้บริการน้ำมันทุกสาขาเฉลี่ย 1.8 ล้านคนต่อวัน ซึ่งสูงมากทีเดียว เขาก็เลยมองเห็นจุดแข็งตัวนี้ปตท.จึงสร้างฟาสต์ฟู้ดในนามของ Texas Chicken ซึ่งธุรกิจนี้ก็เจริญรอยตามร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนซึ่งปัจจุบันประสบความสำเร็จสูงทีเดียว มีสาขามากกว่า 3,000 สาขา ซึ่งมากกว่าสถานีบริการปตท.ที่มีเพียงแค่ 1,500 แห่งด้วยซ้ำดังนั้นจากตัวอย่างที่กล่าวมาข้างต้นจะเห็นว่าการวิเคราะห์ SWOT ของบริษัทหรือของแบรนด์ใดก็ตาม เราไม่จำเป็นต้องตอกย้ำจุดแข็งด้วยสินค้าเดิมๆ เราสามารถ Diversification ก็คือการขายสินค้าใหม่ที่เกี่ยวข้องและไม่เกี่ยวข้องกับสินค้าตัวเดิม เป็นการปรับตัวที่ใช้จุดแข็งของตัวเอง การทำแบบนี้ก็ทำให้เราสามารถสร้างการเติบโตให้กับธุรกิจของเราได้